ในเรื่องของการเผายานะคะ สมุนไพรที่ใช้หลักๆเลย เราจะใช้สมุนไพรรสร้อน ก็ประกอบไปด้วยตัวไพลนะคะ จะแก้ฟกช้ำแก้ปวดเมื่อยนะคะ ตัวไพลแล้วก็ผิวมะกรูดนะคะ เราจะใช้แค่ส่วนผิวนะคะ เราจะหั่นออกมา แล้วก็มีขิง แล้วก็มีข่า ข่านี่ก็จะแก้จุกเสียดได้ดีมาก แล้วก็ขมิ้นชันที่ขาดไม่ได้นะคะ ขมิ้นชันหรือขมิ้นอ้อย ก็สามารถใช้ร่วมกันได้ แล้วก็เป็นในส่วนของตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด ซึ่งตัวใบมะกรูดเนี่ยก็จะเพิ่มความหอม ของของตัวยา นอกเหนือจากนี้ก็จะมีพิมเสนแล้วก็การบูรที่จะมานำมาคลุกเคล้าผสมในตัวยาด้วยค่ะ พอเราได้ตัวยาทั้งหมดนะคะ เราจะหั่นตัวยาแล้วไปบดละเอียดอีกทีหนึ่ง จะหั่นจะสับก็ได้หรือว่าจะโขลกก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราโขลกเนี่ยเราจะได้น้ำมันหอมระเหยของตัวสมุนไพร ได้ดีกว่านะคะตัวยานะคะ หลังจากตรงนี้เสร็จเนี่ยเราก็สับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวยาตัวแรกก็คือจะประกอบไปด้วยสมุนไพรในกลุ่มลดร้อน ตัวยาตรงนี้นะคะ เราจะใช้ในกรณีที่คนไข้มีภาวะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่น หรือในกลุ่มที่มีอาการปวดเมื่อยเฉพาะจุดอย่างเช่นในเข่า เข่าของคนไข้มีอาการติดขัดขาดการไหลเวียน มีเสียงดังก๊อบแก๊บหรือปวดนะคะ สมุนไพรกลุ่มนี้จะช่วยบรรเทาได้นะคะ ค่ะ แล้วตัวที่สองเนี่ยที่อยากจะแนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ตัวนี้สมุนไพรก็ยังเป็นกลุ่มเดิมแต่อาจจะเพิ่มในส่วนของว่านชักมดลูกเข้ามา เพื่อที่ว่าเราจะใช้ดูแลคุณแม่หลังคลอด เพราะว่าก่อนที่เราจะทำการเผาสมุนไพรตัวนี้เราจะต้องทาด้วยน้ำมันไพลแล้วก็มีการนวดโกยมดลูกก่อนที่จะทำการเป่ายา ซึ่งจะทำให้คุณแม่เนี่ยมดลูกเข้าอู่ได้ไวขึ้นนะคะสำหรับสูตรนี้ แล้วก็สูตรที่สามที่อยากจะแนะนำสูตรนี้เลยก็คือสำหรับคนคนไข้ที่มีภาวะเรื่องในช่องท้องโดยเฉพาะโรคตับนะคะ และตัวยานี้ก็เป็นตัวยาหนึ่งที่อยู่ในคัมภีร์มัญชุสารวิเชียร โรคที่ใช้เผาตัวนี้ก็คือว่าปิตตะคุลมะ ปิตตะคุลมะก็คือคนไข้ที่มีภาวะทางตับ นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีกับคนคนป่วยที่เป็นโรคตับค่ะ สิ่งแรกที่เราจะทำก่อนก็คือการลงน้ำมันไพลเป็นการนวดกระตุ้นก่อนนะ เวลานวดเราจะโกยขึ้น อย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วดัน เราจะนวดตามเข็มนาฬิกาตามแนวลำไส้ใหญ่ นะคะ นวดเพื่อให้กล้ามเนื้อเกิดการผ่อนคลาย แล้วก็ตัวน้ำมันเนี่ยจะซึมเข้าไป นวดจนหน้าท้องคนไข้เนี่ยนิ่ม ระหว่างการทำเนี่ยหลายๆเคสจะรู้สึกสบายขึ้นนะคะ การนวดอย่างนี้มันเป็นการไล่ลมในลำไส้ ตัวไฟอินฟราเรดเนี่ยจะเป็นตัวไฟที่ให้ความร้อนนะคะ แต่ว่าเป็นการให้ความร้อนที่ ผิวด้านนอกก็คือกล้ามเนื้อชั้นนอกๆเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เราลงน้ำมันเราจะอบด้วยไฟต่อเนี่ยก็จะลดอาการปวดเมื่อยในเคสที่แบบปวดเมื่อยตามร่างกายทั่วๆไป ตรงนี้เราจะมาเริ่มที่ท้องก่อน เพราะเพราะในทางแผนไทยเนี่ยเชื่อว่าท้องบริเวณรอบสะดือเป็นจุดศูนย์กลางของเส้นประธานสิบคือเส้นทั้งสิบวิ่งออกจากบริเวณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเผาตรงนี้แล้วกดเพื่อให้ลมมันกระจายออกไปทั้งสิบเส้นค่ะ นะคะ เป็นไงบ้างคะ
ยังไม่ร้อน
ยังไม่ร้อนนะคะ ประมาณรอบที่สามนะคะ จะเริ่มร้อน
ท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็เหมือนกินอะไรไปก็ไม่ค่อยย่อยอ่ะเหมือนแน่นท้องแน่นหน้าอกตลอด เหมือนลมที่มันค้างที่มันแน่นอยู่ค่อยๆออกไปทำให้สบายตัวขึ้นเบาตัวขึ้นแล้วก็ไม่มีอาการแน่นจุกเสียดในช่องท้องและหน้าอกอีกเลย